ส่องสินสอด เวียร์ ศุกลวัฒน์ทุ่มทุนหนักสู่ขอวิกกี้พีมนยาต้องขอแสดงความยินดีกับเวียร์ ศุกลวัฒน์และวิกกี้พีมนยาที่วันนี้เป็นวันที่สำคัญที่สุดในชีวิตของทั้งสองคนได้ฤกษ์ที่ทั้งคู่จะเดินเข้าสู่ประตูวิวาห์แล้วโดยในช่วงเช้าของวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้ยกขันหมากมาสู่ขอวิกกี้พีมนยาอย่างเป็นทางการซึ่งทางด้านของวิกกี้ได้ใส่ชุดไทยผลงานจากห้องเสื้อวนัทกูตูเป็นชุดไทยศิวาลัยแบบประยุกต์โดยที่ข้างในจะใส่ชุดลายลูกไม้เพิ่มลวดลายเข้าไปอีกชั้นส่วนหนุ่มเวียร์มาในชุดสูทสีเทาทั้งสวยทั้งหล่อเหมาะกันดังกิ่งทองใบหยกในส่วนของขบวนขันหมากหนุ่มเวียร์ก็ได้เชิญเพื่อนๆที่สนิททั้งในและนอกวงการมาร่วมแห่ขบวนขันหมากกันอย่างสนุกสนานและแม้ขบวนขันหมากจะไม่ยาวมากแต่เน้นที่ความอบอุ่นน่ารักของสมาชิกทุกคนในครอบครัวนอกจากนี้ยังมีสินสอดที่หลายคนต่างมุ่งสายตาไปหาบอกได้เลยว่าจัดเต็มไม่ธรรมดาขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ